สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง Tea Time News นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในแบบ Anime Ranger X นั่นเองเนาะ เมื่อกี้หลุดหัวเราะนิดนึงตรงที่ตอนแรกเนี่ยเขาเปิด stage คุยกันนะครับ แล้วส่วนตัวเนี่ยได้เข้าไปถามนู่นถามนี่ แล้วคนมันเยอะเกินก็เลยลกนะครับ ขออภัยด้วยตรงนี้นะ ถ้าแบบอาจจะพูดอะไรมึนๆนะครับ ใครที่อยากดูเรื่องดราม่าที่เขาพูดกันนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาส่วนที่เขาพูดกันเนี่ยมาใส่ไว้แต่ว่ายาวมากนะครับ เกือบชั่วโมงได้เลยนะ ก็เลยรู้สึกว่า แนะนำให้ไปดูจากช่องพี่ซีรอสคิงเกอร์แล้วกันนะครับก็ PC ของเรานะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยจริงๆนะครับกราบขอประทานอภัยตรงนี้ด้วยเนาะประมาณช่วง 3 ชั่วโมง ไม่รู้ว่าเขาจะปรับส่วนตัวหรือเปล่าตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาสรุปหัวข้อดราม่าที่ได้ถามตัว dev ไปบางส่วนแล้ว แล้วก็มีคนมาถามโดยที่ตัวเองไม่ต้องถามเอง แล้วก็ได้คำตอบจากตัวแอดมินหรือว่าเจ้าของเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือ dev นั่นแหละติดเรียก dev ขออภัยด้วยนี่เนาะ หรือว่าตัว LD หรือว่า Owner นะครับ อันนี้เป็นคำตอบจากแมนซี่กับ ทางเจ้าของเกมโดยตรงเลยนี่เองเนาะ ตรงนี้เนี่ยเมื่อตอน 1 ทุ่ม 42 นาทีนะครับเขาได้มาประกาศนะครับ เรียกว่าชี้แจงละกันเรื่องของ หัวข้อต่างๆที่เกิดดราม่าขึ้นนะครับ เอาเป็นว่าเราจะพูดถึงหัวข้อที่เขาประกาศในนี้ แล้วก็ที่เขาคุยกันวันนี้นั่นเองเนาะ อันนี้สรุปรวบๆมาให้นะครับ อันที่สำคัญสำคัญนะ อันไหนที่แบบเอ้ยเป็นพวก spoil อัปเดตเราไม่พูดถึงแล้วกันเนาะ อันนี้น่าจะพอเดาๆกันอยู่แล้วว่าเรื่องระบบ Quality of Life ของตัวเกมเนี่ยยังไงก็ต้องเพิ่มอีกนั่นเองเนาะช่างมันไปนะครับ มาดูในส่วนของที่เขาโพสต์ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเขาพิมพ์อย่างเงี้ยในที่เราคุยกันเนี่ยควรจะมีภาษาอังกฤษด้วยแต่ว่าอันนี้เขาประกาศในนี้มานะครับตอนพูดเนี่ยภาษาไทยกันหมดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็คนเล่นต่างชาติเขาจะไม่เข้าใจ แต่ก็เขาก็แปลไว้แล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ยังงงอยู่ดีเนาะโดยทางตัวแมนซี่นะครับได้มาโพสต์ตอน 1 ทุ่ม 42 นาทีก็คือพวกหัวข้อที่ว่าสนับสนุนโปรนะครับเพราะว่าเอา คนจากค่าย X เนี่ยมาเป็น tester นั่นเองเนาะก็เลยคิดว่าไม่ได้คิดว่าสนับสนุนตัว dev เขาก็บอกเลยนะครับว่าไม่ได้สนับสนุนค่าย X นะครับเขาให้เข้ามาช่วย ช่องโหว่กันโปรอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับเขาก็เลย พูดถึงตรงนี้มานั่นเองแล้วก็เขาบอกไว้อีกนะครับว่าถ้าเจอปกติก็แบนปกติเลยแบนทุกค่ายนี่นะครับ แล้วก็ข้อ2นะครับนี่ให้ยศคนที่เขาใช้โปรนะครับหรือคนเขียนโปรอะไรเงี้ยเขาก็มองว่าตัว dev เนี่ยได้ทำการขายรหัสอะไรพวกนี้นะครับ dev เขาเลยตอบกลับนะครับขออนุญาตเรียก dev แล้วกันเนาะ ไม่มีการขายรหัสใดๆอะไรพวกนี้นะครับวันๆนั่งทำแต่เกมอัปเดตนี่ที่เขาบอกไว้นั่นเองเนาะก็คือเตรียมอัปเดตให้เราเล่นนี่ หัวข้อที่3ที่เขาบอกมาอีกนะครับ ช่วงที่เขาบอกนะครับก็คือพวกเสกของเนาะอันนี้เป็นดราม่าที่ เห็นหลายๆคนโวยวายกันนะครับก็คือคนที่เป็น Content Creator ได้ของเนาะอันนี้เขาก็เลยบอกไว้เลยว่า ไม่มีการเสกของให้นะครับ อันนี้ส่วนตัวยืนยันได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยมาไม่ทันช่วงเกมก่อนเกมเปิดเนาะ ขอจะว่างอีกทีนึงก็ตอนที่เกมเปิดแล้วก็เลยไม่ได้ของอะไรเลยนะครับ แล้วก็ยังยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่า Content Creator ไม่ได้ของอะไรพิเศษ นอกจาก Content Creator Manager เขาสื่อสารกันผิดนะครับ สื่อสารตรงที่ คิดว่าตัว Content Creator Manager หรือว่าคนจัดการ Content Creator เนี่ยสามารถเสกของให้ Content Creator เอาไปทำเป็นคอนเทนต์ได้นะครับอันนี้ที่เขาจัดการไปนั่นเองเนาะก่อนอันนี้จะมีเรื่องของ นี่นะครับ อันนี้เลยทำการปลดไอ Panzer ออกจากตำแหน่งนะครับ อันนั้นก็คือทำผิดกันเนาะสื่อสารกันผิด ประมาณนี้นะครับ แต่เขาก็บอกไว้ว่าจะมีการเสกให้ค่าย X ไปนะครับ เพื่อที่ไป test ของเนาะกันพวก dupe พวก rollback อะไรประมาณนี้ ต่อมานะครับก็คือเป็นหัวข้อนี่เลยนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าทางสคริปต์ที่ทางค่าย X เนี่ยมีแบ่งเปอร์เซ็นต์ขายนะครับมีแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ทางแอดมินเขาก็บอกว่าไม่มีการขายโปรแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่แบ่งมาอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เขามีอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับจากเรื่องเสกของเนาะ ก็คือถ้าไม่มีคนไปแจ้งนะครับเขาก็คิดว่าคงไม่ได้แบนเนาะแต่เขาก็เลยบอกอีกทีว่าเขาทำงานกันอยู่นะครับก็เลยไม่สามารถจัดการได้แล้วก็มาแจ้งให้ดูอีกทีมีคนไปแจ้งนะครับก็เลยมาไล่จัดการนี่ โอเคประมาณนี้อันนี้เป็นส่วนหัวข้อที่เขาโพสต์ไว้นี่เองเนาะ ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคันแอป UgPhone ช่วยคุณได้เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่ายคือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมาแถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นหรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ2 บาทถ้าใครสนใจอยากลองใช้งานสามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด 3TIMES เพื่อรับส่วนลด20 บาทกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูที่คุยกันวันนี้นะครับก็ถ้าไม่ถูกใจคนฟังที่ผมพูดไปช่วงที่เขาขึ้น stage กันอยู่หรือว่าประชุมกันอยู่เนี่ยขออภัยด้วยเพราะว่าโลกนะครับมึนๆนะหลายหัวข้อจัดเลยนะครับ หัวข้อแรกเลยนะครับเรื่องการจัดการคนเขียนโปรนะครับที่มันเป็น tester เนาะหรือว่าเจ้าของค่าย A กับค่าย B นะครับก็ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรกันแน่ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำการปลดนะครับเพราะว่าเขายังหาคนเคลียร์ในส่วนของ การโปรไม่ได้แต่ตอนนี้เหมือนจะเจอแล้วนั่นเองเขาก็จะทำการปลดในส่วนของค่ายเจ้าของค่าย X กับค่าย B ไปนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นแล้วคนที่คอย anti cheat นะครับเรียกว่า anti cheat แล้วกันก็คือการโปรนั่นแหละก็จะเปลี่ยนคนเรียบร้อยนั่นเองนะครับอันนี้เขาบอกมาในส่วนของขึ้น stage นั่นเองนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่อง macro กับ auto click นะครับณปัจจุบันตอนนี้ยังไม่แบนแต่ในอนาคตก็ไม่แน่เนาะแต่ส่วนตัวคิดว่าก็คงไม่แบนหรอกเพราะว่า เรื่องการโปรนะครับหลายๆคนเคยบ่นแล้วนะครับในส่วนของ Anime Vanguard อันนี้ยกตัวอย่างมาให้ฟังนะครับ Anime Vanguard เนี่ยจะมีการแบนพวกที่ inject ใดๆอะไรก็ตามแต่เข้า Roblox นะครับอย่างเช่น Auto Click นะครับหรือว่าจะเป็น Box Step ก็เหมือนจะโดนนะแล้วก็จะเป็นพวก Account Manager นะครับเปิดหลายจอ Auto click ในโทรศัพท์โดนหมดเลยนะครับส่วน macro ในคอมเนี่ยมันไม่โดนนะครับทางตัว dev เขาเลยมองว่าตรงนี้เขายังไม่จัดการเนื่องจากว่าถ้าจะแบนเนี่ยมันจะโดนเฉพาะในโทรศัพท์คนที่ใช้เป็นพวก macro LD macro ของ Mumu นะครับ macro ไททักหรือ auto click ในคอมเนี่ยเขาจะไม่โดนแบนนั่นเองอันนี้ฟังมานะครับแล้วก็พอจะเข้าใจ dev อยู่นั่นเองเนาะไม่ได้เข้าข้างนะครับพูดกันตามความจริงนั่นเองเพราะส่วนตัวไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากแบบนี้นอกจากคลิปที่ทำแล้วพวกเราเข้ามาดูแล้วพี่ก็ได้ยอดวิวหรือว่าเงินนั่นเองนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหัวข้อหลักที่มองว่าสำคัญที่จะมาพูดกันเนาะเรื่องการเปลี่ยนทีมงานที่จะทำการแก้ในส่วนของโปรหรือว่า anti cheat นี่ ส่วนตัวนี้เขายังบอกอีกนะครับว่าเรื่องสมดุลตัวละครนะครับอันนี้สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นความสำคัญในการเล่นนั่นเนาะนั่นเองเนาะแหมลิ้นพันแล้วโทษทีนะครับ เมื่อกี้เราไปนั่งคุยกันมาแบบคนเยอะๆนะฮะโลกไปหมดเลยก็คือเรื่องสมดุลตัวละครเนี่ยเขาบอกว่าเขาจัดการให้ทีมปรับสมดุลในจัดการส่วนตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้จัดการส่วนตรงนี้นะครับอันนี้คุณแมนซี่เขาบอกไว้เนาะแปลว่าเขามีทีมของเขาแล้วก็ตรงนี้มองว่ารอให้เขาค่อยๆปรับสมดุลไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องโปรอีกแล้วนะครับแหมเด็กเรานี่ไม่พ้นการโปรเนาะก็คือในห้อง General พวกนี้นะครับห้องนี้เขามา voice chat กันเนี่ยเขามันก็จะมีการ stream นะครับแล้วก็มีเป็นโปรมาโชว์เนาะเอ้ยเดี๋ยวใช้สคริปต์อันนี้นะใช้สคริปต์อันนี้นะครับโดยที่ dev ไม่เอาลงมาจัดการนี่ตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาจะจัดการให้นะครับถ้ามีคนส่งชื่อไปเพราะว่าเขาไม่ว่างนะครับเขามา ทำในส่วนของอัปเดตอยู่นั่นเองแล้วก็เขายังบอกไว้อีกว่าอาจจะหาทีมงานนะครับทีมงานมาหาแบนโปรกันนั่นเองเนาะก็อย่าง General มีคน stream แล้วใช้โปรเขาก็จะไปดูชื่อมาแล้วก็มาแบนนี่อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ที่เขาบอกไว้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับหัวข้อหลักๆใหญ่ๆที่สำคัญเนาะแล้วก็เห็นมีดราม่าอย่างอื่นด้วยขอข้ามไปแล้วกันเพราะว่าไม่จำเป็นต้องรู้นะครับเพราะว่าดราม่าของบุคคลเนาะอันนี้เป็นของตัวเกมที่ปัญหาใหญ่ๆนะครับเรื่องการโปรก็คือเปลี่ยนคนนะครับเรื่องปรับสมดุลก็ให้เจ้าทีมงานปรับสมดุลดูเรื่องบั๊กต่างๆมาก็ต้องรอแก้นะครับ Quality of Life ต่างๆเดี๋ยวเขาก็อัพมาเนาะไม่ว่าจะเป็นหน้าทีมนะครับระบบเปลี่ยนตู้เพิ่มนู่นนี่นั่นหน้า interface หน้า UI เดี๋ยวก็ปรับเองนะครับงั้นก็รอกันสักครู่นี่เองเนาะแล้วก็อันนี้ขออนุญาตชี้แจงส่วนตัวนะครับแหมหลายๆคนแซวนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยได้ทำการบอกไปว่าให้อยากให้เขาแจง roadmap หน่อยว่าเอ้ยอนาคตจะมีอะไรบ้างแล้วตอนนั้นโลกนะครับก็เลยพูดว่า 5-10 อัปเดตก็ได้แต่อย่างน้อยก็แจงอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้นนะฮะอันนี้ขออนุญาตชี้แจงส่วนตัวเนาะแหมเขินเลยนะฮะโดนแซวโอเค ประมาณนี้กันนะครับในส่วนของดราม่าวันนี้นะครับโดย ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเคลียร์แล้วนะครับถ้าใครยังไม่เคลียร์ลองคอมเมนต์ดูจะ เผื่อจำได้ว่ามีคำถามแล้วก็มี dev ตอบตรงนี้มานั่นเองเพราะว่ามีหลายหัวข้อมากๆเยอะสุดๆไปเลยแต่หัวข้อสำคัญคือการเคลียร์เรื่องคนใช้โปรนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ที่เขาเอาคน เขียนโปรมาเป็นตัวช่วย anti cheat นะครับคนก็เลยไม่ยอมรับเรื่องนี้กันเนาะตอนนี้เขาก็บอกแล้วว่าจะเคลียร์ให้นั่นเองนะครับโอเค ส่วนเรื่องหลังบ้านก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะยังไง แล้วก็ยังยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่า Content Creator ไม่ได้มีอะไรพิเศษนอกจากถ้าใครทำคลิปโปรโมทก่อน map เปิดเนี่ยก็จะได้เป็น game pass ฟรีนั่นเอง นอกนั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับก็รู้ว่าแค่นี้นะ เพราะว่าตัวเองเป็น Content Creator ก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากมายนะครับ ถ้าใครถามว่าเอ้ยพี่ครับ Content Creator แบบไหน ได้สิทธิพิเศษบ้างแบบสุดๆไปเลยก็คือ Arise Crossover นั่นเองเนาะใครที่เป็น Content Creator แบบนี้ก็จะได้เป็นพวก game pass ฟรี Bundle ฟรีพวกนี้นั่นเองเนาะแล้วก็จากที่ดูนะครับ เดี๋ยวเขาจะเพิ่มเป็น request นะครับไอ้ requirement นะครับหรือว่า สิ่งที่ เรา Content Creator ต้องมีเนาะแล้วก็จะได้ยศไปนี่นะครับในอนาคตเดี๋ยวเขาจะ ขึ้นในนี้ให้นะครับเอ๊ะหรือว่าขึ้นมาแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจเนาะถ้าใครเจอแล้วก็ลองคอมเมนต์ดูนี่มีขึ้นแล้วนะครับเห็นไหม เขาก็จะมีบอกนะครับว่าต้อง Subscribe เท่าไหร่นะครับนี่อันนี้เขาบอกไว้แล้วเนาะก็ใครที่หาไม่เจออยู่ช่อง information นะครับแล้วก็ถ้าใครใน Discord เนี่ย ไม่มีเจอช่องเลย ไม่เจอช่องเลยก็คือกดแสดงช่องทั้งหมดตรงนี้นี่จริงๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะถ้าขาดตกบกพร่องอะไรไปขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ ช่วงที่เขาขึ้น stage กันแล้วก็อยู่ย้อนหลังไลฟ์พีซีถ้าใครไม่ถูกใจขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าโลกนะฮะตรงๆเลยยอมรับนะครับ <laughs> แหมคนเยอะจนโลกเลยนะฮะก็ดูตึงๆกันเนาะสรุปดราม่าก็ง่ายๆคือเขาเคลียร์คนเขียนโปรเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะคนเขียนคนใช้คนทำนะครับเรื่องเสกของก็อย่างที่บอกไปว่าเขาสื่อสารกับตัว Content Creator Manager ไม่ดีนั่นเองโอเคประมาณนี้กันนะครับแล้วก็เรื่อง Community นะครับแหมแถมให้อีกนิดนึง Community ในแชทพวกนี้นะครับก็ ในแชทไทยนะครับพวก General พวกนี้เนาะมันจะมีพวกดราม่าคนไทยนะครับที่เขาด่ากันยับเลยด่ากันยับยุบยับเลยแต่ว่าไม่โดนแบนนะครับแต่ก็เดี๋ยวเขาน่าจะจัดการแล้วเนาะเดี๋ยว รอดูแล้วกันนะครับแหมตัวฮาในดิสมันก็มีเนาะตัวที่สร้างดราม่าก็มีนะครับ ส่วนตัวคิดว่าเรื่องเกมเนี่ยเล่นให้มันสนุกก็พอเนาะโอเคนะครับให้เรา enjoy ไปกับมันก็พอนี่สำหรับนี้นะขอชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ค่อยดีนะครับถ้าพลาดตรงไหนไปขาดตัวห้องหัวข้อสำคัญคอมเมนต์เสริมเติมเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขอโทษด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ